วันนี้เฟซพาทุกคนมาอยู่กับร้านที่มีคีย์บอร์ดมากกว่า 20 แบรนด์ แล้วก็มีรุ่นมากกว่า 90 รุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันค่ะ และคิดว่าน่าจะเป็นสวรรค์ของคนชอบคีย์บอร์ด อุปกรณ์จัดโต๊ะคอมเมาส์ gaming อะไรต่างๆ มากมายเลย เพราะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด จะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนั้น เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้แล้วก็ไปทัวร์ร้านพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's go! ในหน้าร้าน Big Penguin ที่เฟชพาทุกคนมาทัวร์ก็จะเป็นสาขา T59 Westgate จังหวัดนนทบุรี เพื่อนๆสามารถขับรถส่วนตัวมาได้มาจอดที่บริเวณหน้าร้านเขามีที่จอดรถให้ หรือจะเดินทางด้วย MRT สายสีม่วง ลงสถานี3แยกบางใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเฟชจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มาตามกันได้เลย หลายๆคนที่ดูช่องเฟชก็น่าจะรู้จักร้าน Big Penguin กันอยู่แล้ว เพราะถ้านึกถึงร้านคีย์บอร์ดที่มี Mechanical Keyboard หลายรุ่นหลายแบรนด์จากทั่วโลก ที่นี่ก็คงเป็นร้านแรกๆที่เพื่อนๆเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยแหละ ตอนนี้เขามีหน้าร้านให้เพื่อนๆสามารถมาทดลองกดลองเล่นกันได้แล้ว เพราะการจะซื้อคีย์บอร์ด1ตัว แค่ดูคลิปอย่างเดียวมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าได้มาลองกดสอบถามผู้เชี่ยวชาญ ก็จะทำให้เราเลือกคีย์บอร์ดได้ตรงใจมากที่สุดนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มโซนง่ายๆ ที่เข้าถึงทุกคนก็คือ Pre-built Keyboard ค่ะ เป็นคีย์บอร์ดที่ทำมาดีแล้วพร้อมใช้ อย่างเช่นแบรนด์ Lofi Evowork Sido Epomaker Monka DK Hello Gan Gem Donkey แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมาย จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันนะคะ แล้วแต่งานวัสดุ branding ต่างๆด้วย เอาอย่างฮอตๆเนี่ยก็จะมี DK Galaxy 100 ที่เราเพิ่งรีวิวไปเสียงดีมาก ลูกเล่นก็เยอะ หรืออย่างแบรนด์ Epomaker จะมีฟีเจอร์เยอะหน่อย มีหน้าจอพร้อมกับดีไซน์สไตล์เรโทรสวยมากๆ ส่วนตัว Lofi เนี่ยเฟซก็เพิ่งได้มาลองหน้าร้านครั้งแรกนะ เฮ้ย สัมผัสคุณภาพมันเกินคาดมากๆ งานพรีเมียมไม่แพ้กับแบรนด์ใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนจุดไฮไลท์ที่มาแรงไม่แพ้กันกับคีย์บอร์ด เกมมิ่งด้วยในปี 2024 มาถึง 2025 เนี่ย Magnetic Keyboard โอ้โห เหล่าเกมเมอร์เปลี่ยนมาใช้กันเยอะมากๆนะคะ ในร้าน Big Penguin ก็มีระดับ top tier เหมือนกันทุกคน เอาแบบ ตอนนี้น่าสนใจเลยก็จะเป็นตัว MelGeek Mate 68 Pro ค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นลาย Element นะ แล้วก็จะมีแบบสีม่วงอย่างนี้ด้วย เรื่องของ performance ยังไงก็บอกเลยว่ากินขาดกว่าหลายๆรุ่นนะคะ รวมถึงว่าราคาของน้องประมาณ 4,000 แน่นอนว่าการได้มาเลือกหน้าร้านเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นตัวจริง รวมไปถึงว่าจะได้ดูว่าเอ้ย สีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สีแดงมันจะสวยเหมือนที่ influ เขาถ่ายกันหรือเปล่า ก็สามารถมาเลือกที่หน้าร้านกันได้นะคะ นอกจาก MelGeek แล้วมีแบรนด์ไหนน่าสนใจอีกบ้าง ตอนนี้ที่มีนำเข้ามาก็จะมีของแบรนด์ Madlion ค่ะ ตัวนี้ก็แหม่ เรามีรีวิวไปแต่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ระดับท็อปขึ้นมาหน่อย น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น หากใครคาดหวังของ performance ก็จะมีเรื่องของ keycap ที่ตกแต่งมาให้แล้ว ส่วนดีไซน์เป็นอันรู้กันว่านี่คือลูกพี่ Wooting Clone เนาะ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเฟซว่าเนี่ยเข้ามาแบบสดๆร้อนๆจริงๆ ก็คือ Madlion Nano68 น่าจะใช่นะ จุดเด่นของเขาจะเป็นเรื่องของตัว Light Box บริเวณด้านหน้าที่เราสามารถจะเปลี่ยน color อะไรต่างๆ ได้ตามใจชอบ รวมไปถึงว่าสวิตช์อันนี้เฟซลองคร่าวๆแล้ว wobble ค่อนข้างน้อยด้วย อันนี้เป็นตัวใหม่เผื่อใครอยากมาลองเทียบว่ามันจะ performance ใกล้เคียงกับตัว MelGeek มากน้อยแค่ไหนนะคะ ราคาก็จะเบาลงมาด้วยตามสไตล์ของลูกพี่ Madlion ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีแบรนด์อย่าง Dungdeer อันก็เป็น Dungdeer A75 นะคะ หรืออย่างที่เราเพิ่งรีวิวไปน้อง iLock ND63 Pro คีย์บอร์ดที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2024 สำหรับ Fresh ค่ะ ส่วนใครอยากอัปเกรดให้มันแบบวัสดุมันดูพรีเมียมมากขึ้นเป็นเคสอลูก็จะมีน้อง iWX MU68 Pro ด้วยนะคะ มาลองเล่นหน้าร้านกันได้ จะได้ test จริงๆว่าโทนเสียงที่ได้การ wobble ของสวิชมันดีกว่าที่เราอวยในคลิปหรือเปล่าเนาะอีกหนึ่งตัวแล้วกัน อยากได้จับไปเล่นที่บ้าน น้อง Rainy 75 RT ค่ะ ตัวนี้เน้น performance โหดๆเลยทั้ง polling rate scan rate ปรับค่า RT ได้ต่ำนะคะ ประมาณ 0.01 มั้ง หรือต่ำกว่านั้นนี่แหละเฟซจำข้อมูลไม่ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าเป็น รุ่นที่น่าสนใจ เพราะว่าในช่วงปีที่แล้วเขาทำ T-Build Case Alu ออกมาได้แบบดีมากๆ ตอนนี้มาเป็น Magnetic แล้วก็เป็นตัวที่น่าจับตามองในปีนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสไว้จะมารีวิวให้ดูกัน ส่วนตัวสีแดงเด่นๆ ตรงนี้จะเป็นของแบรนด์ Everguide นะคะ SU75 ก็มีให้เลือกซื้อที่หน้าร้านค่ะ มาลองเล่นกันดูทุกคน แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกัน สุดยอด เมื่อกี้เป็นคีย์บอร์ด เกมมิ่งไปแล้ว ถ้าอยากได้ performance ดีๆ หนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็นตัวเมาส์เกมมิ่งนี่แหละ ตอนนี้ที่ร้านพี่ Big Penguin นะคะ เขาก็มีหลากหลายแบรนด์เป็น top tier เช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็น Lamzu Thorn Lamzu Maya X หรือว่าแบรนด์น้องใหม่ Scyrox V6 เฮ้ย อันเนี้ยเฟซได้มาลองหน้าร้านแล้วแบบมันเบาจริงอะเรานึกว่ามันเป็น demo ด้วยซ้ำเหมือนไม่มีไส้อะไรข้างใน แต่คือสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ เบามาก ถ้าไม่ได้มาลองก็คือไม่คิดเลยว่ามันจะเบาขนาดนี้ ส่วนใครมีราคาที่แบบไม่เกินพันได้ไหม ก็จะมีแบรนด์ DK นะคะ เป็นสาย budget ด้วย สามารถมาลองจับกันได้ว่าทรงเมาส์เนี่ยมันเข้ากับเรามากน้อยแค่ไหน อย่างอันเนี้ย Maya X บางคนมือใหญ่มากกว่านี้ก็อาจจะเข้ามือ แต่เฟซรู้สึกว่ามาจับหน้าร้านแล้วว่าเฮ้ยมันยังใหญ่มากเกินไปหน่อย แต่กลายเป็นว่าตัว Scyrox V6 อาจจะเข้ามือมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากเมาส์ก็จะมีเรื่องของแผ่นรองเมาส์ด้วยที่ทาง DK ทำออกมาในราคา budget เหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนวัสดุโคลอน คือหนึบโต๊ะอย่างดีเลย มีการเย็บขอบอะไรต่างๆ อันนี้ เมาส์ของ Lofi Touch เฮ้ยเขาสามารถที่จะถอด keycap ตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะ อันนี้เป็นแบบลูกเล่นน่ารักน่ารัก หากใครอยากลองเปลี่ยนมาใช้สไตล์ประมาณนี้ค่ะ บอกเลยต้องมาลองจริงๆนะ พวกเมาส์คือบางตัวมันราคาสูงประมาณ 4,000 ก็มี แต่ถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วเฮ้ยมันจับไม่เข้ามือ ก็ต้องมานั่งซื้อใหม่เสียเวลาเสียเงินเพิ่มด้วย มาหน้าร้านก็จะ ได้ test จริงๆมากกว่าค่ะ
อีกหนึ่งโซนที่อยากจะแนะนำให้กับคนที่เข้าวงการคีย์บอร์ด จะได้มีงานอดิเรกเล่นยามว่าง หรือว่าได้ลอง mod ลองปรับคีย์บอร์ดสุดที่รักของเราให้feeling เนี่ยดีมากขึ้นไปอีก ก็ต้องมาที่โซนนี้เลยค่ะ custom keyboard ตอนเฟซเข้าวงการแรกๆนะ ก็ซื้อเซ็ต lube switch จากร้านพี่กวินเหมือนกันทุกคน โดยโซนนี้จะมีตั้งแต่กระเป๋าใส่คีย์บอร์ดหลากหลายไซส์นะคะ สายคอยเคเบิลสีสันต่างๆ เอาไปตกแต่งตัวคีย์บอร์ดหรือว่าโต๊ะคอมของเราเพิ่มเติม แต่ที่น่าสนใจจริงๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมทั้งโฟมต่างๆ น้ำยา lube switch ราคาไม่ได้แพงเลยทุกคน มีพู่กันอุปกรณ์ที่จำเป็นในการ mod คีย์บอร์ด ตรงนี้มีครบเลย หรือเพื่อนๆ อยากจะทำ custom คีย์บอร์ดของตัวเอง ก็มาลองเลือกกดสวิตช์กันได้นะคะ มีหลายแบบหลาย feeling แต่ละอันก็จะราคาแตกต่างกันออกไป หากเราเลือกสวิตช์ได้แล้วก็จะมีโซนของ keycap ค่ะ อันนี้ก็เยอะไม่แพ้กันนะ มีทั้งแบบน่ารักน่ารัก เท่ๆมินิมอล คือมันเยอะมากทุกคน สามารถบอกพี่ที่ร้านได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สีไหนแนวไหนเขาหาให้ได้แน่นอน
โซนนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรีเสริมสำหรับสายจัดโต๊ะคอมอีกเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนจับจอต่างๆ ตัว clamp เอาไว้ล็อกกับพวกปลั๊กไฟที่ร้านก็มีให้เลือกซื้อ คือมาที่นี่ค่อนข้างจะครบจบเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบอ c เซสซอรีเสริมสำหรับใครที่ชอบเล่นมือถือ แต่ว่าอยากนั่งดูอยู่หน้าทีวีไปด้วย แต่ก็ไม่อยากถืออ่ะก็ให้หมอนเขาถือแทนไปละกันนะคะ น่ารักมาก นี่มี2แบบอ่ะข้างบนก็มีอีกแล้วแต่ชอบเลย ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนหูฟังนะคะเพชรว่าเฮ้ยเนี่ยเอาไปแต่งตัวคอมคือมันดูสวยขึ้น
จริงๆเลยนะ เพราะว่าที่ออฟฟิศเรา <laughs> เฟซก็มีอันนี้อยู่อันนึงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบไม้ สวยมากสวยมาก ลองมาเล่นลองมาดูกันได้ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดสาขา T59 Westgate ค่ะ บอกเลยว่ามีคีย์บอร์ดเยอะมากๆ มากกว่า 90 รุ่น 20 แบรนด์ หรือใครที่อยากจะมาลองเมาส์เกมมิ่งโซน custom คีย์บอร์ดของจัดโต๊ะคอม เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่ามีครบถ้วนนะคะ ก็สามารถแวะมาลองกันได้สำหรับเวลาเปิดปิดอะไรต่างๆเดี๋ยวเพชรจะขึ้นไว้ให้นะคะ หากใครที่มาหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะมีของแถมสุด Exclusive รวมถึงว่ากิจกรรมแจกต่างๆในอนาคตก็รอไปติดตามกันได้ที่หน้าเพจ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดเลยค่ะ บอกเลยว่ามาหน้าร้านเพื่อนๆจะได้ลองสัมผัสลองเล่นได้เต็มที่ เพราะว่าบางทีเราดูรีวิวเนี่ยเราก็อาจจะเฮ้ยตัวนี้มันเสียงดีจริงหรือเปล่ามันมีปัจจัยอื่นหรือเปล่ามา test เองอะได้ลองเองโดนป้ายยาเองค่ะ ถ้าเกิดใครซื้อคีย์บอร์ดจากที่นี่ไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็น hub เอาไว้บริการหลังการขายด้วย สามารถมาส่งเคลมได้ ส่งบริการหลังการขายต่างๆ ที่นี่ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ รวมถึงว่าคีย์บอร์ดบางรุ่นก็จะมีการดูแลที่ไม่เหมือนกันนะคะ การได้มีผู้เชี่ยวชาญดูแล เป็นเรื่องที่ดีมากๆ อย่าง magnetic ถ้าเกิดน้องพังขึ้นมาเรายิ่งไปโมเพิ่มเนี่ย มันก็จะเหมือนพังไปทั้ง PCB เลย ก็แนะนำว่าเรื่องบริการหลังการขาย เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ต้องให้ความสนใจจริงๆค่ะสำหรับคลิปวันนี้มีประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกับการพาทัวร์ร้านกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย